สวัสดีครับ ก็สำหรับวันนี้นะฮะ หัวข้อจากมือใหม่เหมือนกัน พอดีว่าได้ รับข้อความจากมือใหม่ในการเข้าวงการเล่นรถนะฮะ ถามว่า ใส่กันชนหน้ายังไงให้มีองศา งงไหม เรื่องมันเป็นงี้ พอดีว่า เขาก็ไม่รู้นะฮะว่า โครงทุกโครงเนี่ยมันมีองศาด้านหน้าอยู่แล้ว ถ้าไม่ใช่โครงตัดนะ โครงแบบเต็มรูปเลยมันมีองศาอยู่แล้วนะฮะ ในเมื่อเป็นคำถามก็หมายความว่าก็ต้องมีคนและอีกหลายๆคนที่เขาอยากรู้ คือทุกโครงเนี่ยมันมีองศา แต่ตัวองศาเนี่ยมันจะอยู่ส่วนใหญ่จะอยู่ที่ roller ก็คือรูใส่ roller จะมีองศานะฮะ ประมาณนี้ อย่างตัวเนี้ยก็มี เห็นปะ มันจะเฉียงลงมา องศาของมันจะอยู่ที่กี่องศา นั้น ก็ องศาของรถนะฮะ จะอยู่ที่ เอา MS แล้วกันเนาะ มันจะอยู่ที่ เท่าไหร่นะ อยู่ที่3องศานะฮะ ประมาณนี้ รถทุกคันจะอยู่ที่ประมาณ3องศาของตัว roller ที่มันหันนะฮะ ประมาณ 3-4 องศานี่เอง เซตให้ดูใกล้ๆ เห็นปะ จะอยู่ที่ประมาณ3องศานะฮะ น่าจะทุกโครงแหละ เดี๋ยวลองดูโครงนี้นะ มันก็จะอยู่ที่3องศา ฉะนั้นหมายความว่าไง ฉะนั้นหมายความว่าเราไม่ต้องกลัวว่าใส่โครงไหนเราไม่มีองศา มีองศาทุกโครง ที่เป็นโครงที่มาจากกล่องนะฮะ และ อย่างนั้นเวลาใส่กันชนทำยังไง ใส่กันชนยังไงให้มันมีองศาก็แค่นาบกันชนไปกับ ตัวโครงได้เลย เพราะโครงมันเอียงอยู่แล้วนะ พอมันติดโลมันก็จะเอียงเป็นองศาแบบนี้ ประมาณนี้แหละ ทุกโครงเลยไม่ต้องห่วงนะฮะ ก็ ประมาณนี้ น่าจะอธิบายครบแล้วแหละนะ เราก็ขันน็อตเข้าไปหน้าโครงได้เลย มีแค่ด้านหลังเท่านั้นที่ไม่มีองศาจะมีแค่ด้านหน้าอย่างเดียวนะครับ เพราะว่าเพื่อให้ roller มันเอียงทำมุม สามารถจิกได้โดย มีแรงกด กับขอบราง นะครับ เพราะถ้าไม่มีองศาเลยเนี่ย เวลาขึ้น เวลาขึ้นเวลาแล่นในรางก็มีสิทธิ์ที่จะหลุดได้นะฮะ รถอาจจะเหินหรือกระเด็นกระดอนอะไรไปหมดเลยนะฮะ โอเคเราก็ตอบ ผู้เล่นใหม่อีกเรื่องหนึ่งไปแล้วนะครับ คลิปนี้ก็เลยมีความยาวเพียงเท่านี้นะฮะชอบถูกใจก็กดติดตามนะครับสนับสนุนการดูโฆษณาท้ายคลิปต้นคลิปหรือสมัครสมาชิกก็ได้นะฮะขอบคุณสปอนเซอร์อย่างไวรัส mini4wd นะครับจำหน่ายรถและอะไหล่ทามิย่านะฮะเลือกชมเลือกชอบได้ทักไปทางเพจเขาที่อยู่ลิงก์ใต้คลิปทุกช่องบอกว่ามาจากช่อง White Cat จะได้ส่วนลดในการซื้ออะไหล่และลด 15% ด้วยกันนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมสวัสดีครับ